และขอบคุณพวกโดดน้ำทุกท่าน การโดดน้ำทำให้อากาศเย็นในตัว แต่ก็หนาวในบางที เห็นทุกท่านที่นั่งดูครับ ตอนนี้ในจุด ตอนนี้เรตตี้บอกว่าถ้าจะไปเลยการน้ำครับใครจะกล้าเล่นครับ แต่ตอนนี้น้ำอยู่ครับผม
เดี๋ยว จะบอกให้ผมไปหยิบกระเป๋าสีเขียวมา เอามาวางที่รถผม
เลื่อนรถคันนี้ให้หน่อยดิผมออกไม่ได้
รอคอยเดี๋ยว
เร็วมานี่ก่อนเร็วผู้ใดมามานี่ก่อนเนี่ยกันเพื่อนโบ้เลื่อนรถคันนี้ให้หน่อยดิผมออกไม่ได้
จะบอกให้ผมไปหยิบกระเป๋าสีเขียวมา เอามาวางที่รถผม รอคอย
เร็วมานี่ก่อนเร็วผู้ใดมามานี่ก่อนเนี่ยกันเพื่อนโบ้
จริงไหมคะพี่คะ จริงจริงหรือเปล่า ใจน้องจะอยู่ยาวจะคอยสาว
โท่อนสุดท้ายเนี่ยตัดสินเลยนะครับใส่ให้สุดใส่ให้สุดท่อนสุดท้ายนี่ตัดสินละ อย่ายิ้มนะครับ อย่ายิ้ม
เด็กแว้นฟังเพลงสแกนจึงได้สกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านนอกหายใจไม่ทันโซนานเกินไปแล้วเด็กนักที่ช้าเกินไปเชื่อมัน3.50 บาทขอรับประกันว่าเด็กแว้นนั้นไม่ดีไม่งาม
ไม่ใช่อย่าไม่บ้างอย่าไม่สนจะไปหาจะไปหลงจะไปเป็นสักซอยจะไปจอดจะไปจอดจะไปมองระวังเรื่องของเด็กไว้กันหัวแย่ แม่มันก่อกวนชาวบ้านก่อกวนแว้ ไปวันวัน
ใส่ทองคำแว่นปากแดงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปากเปรียวเฟียวผา คนดีพี่ชอบชูเท้าทองบึ้มพี่ยาวว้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 าว
ใหญ่จริงไหมคะพี่ขา ถึงเร็วจริงๆหรือเปล่า สะใจน้องจะอยู่ยาวเป็นสกอยสาวของพี่คนเดียวนะ
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปเมืองชน เมื่อวานแวะไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแวะไประยองเมื่อวานแวะไประยองสาวสาวๆมองบอกเหมือนคนระยองฮี เหมือนฮี ระยองฮี เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
ขอจะตบมือด้วยครับ
ไปครับ2,800ครับ
ใช่2,800อ่ะ
ฟุกครับน้องฟุก2,800ครับ
820
2,820 2,900ครับ
2,920พัน2,915 บาท
2,915 บาทครับ เสียป้าครับเสียป้า